สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของคอลิน พนักงานต้อนรับกะดึกภายในโรงแรม ซึ่งเขากำลังนั่งฟังข่าวเกี่ยวกับกลุ่มโจรที่ใส่ชุดซานต้า ที่บุกเข้าไปปล้นธนาคารประจำเมืองในช่วงวันคริสต์มาส ในขณะที่คอลินกำลังฟังรายงานข่าวไปเรื่อยๆ จู่ๆกลุ่มโจรที่ปรากฏตัวอยู่ในข่าวก็บุกเข้ามาในโรงแรมของเขา พวกมันมากันห้าคนทำให้คอลินต้องรีบปิดวิทยุทันที หัวหน้าของกลุ่มโจรได้บอกกับคอลินว่าพวกมันต้องการห้องพัก ซึ่งคอลินก็พยายามบ่ายเบี่ยงไปว่าที่นี่เต็มแล้ว แต่หัวหน้าโจรก็ยืนยันว่าพวกมันจะต้องพักที่นี่ให้ได้ คอลินจึงได้อนุญาตให้พวกมันไปพักที่ห้องอาหารแทนได้ โดยที่โจรทั้งห้าคนได้ใช้นามแฝงในการปล้นในครั้งนี้ ชายตัวผอมที่มีเชื้อสายอินเดียมีชื่อว่ากรินแพนเซอร์คือหัวขโมยสมัครเล่นที่อายุน้อยที่สุด เขาพยายามบอกทุกคนว่าเขามีชื่อเล่นว่าเบรก แต่ทุกคนไม่มีใครอยากรู้ชื่อจริงของเขา สโนว์แมนคือชายร่างสูงใหญ่ที่ชื่นชอบการดื่มเป็นชีวิตจิตใจ ส่วนรูดอฟคือโจรที่หน้าตาดูใจดีแต่จิตใจกลับโหดเหี้ยม และคนสุดท้ายก็คือฟาเธอร์คริสต์มาสหัวหน้าโจร คริสต์มาสได้สั่งให้ทุกคนเปลี่ยนชุดและเริ่มทำตามแผนการของพวกเขา โดยสั่งให้แพนเซอร์ไปเปิดวิทยุฟังดูข่าวการปล้น ทั้งห้าคนตัดสินใจจะมาหลบอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ จนกว่าพวกตำรวจจะหยุดการค้นหาแล้วค่อยหลบหนีออกไป รูดอฟที่อยู่ในชุดซานต้าได้ขับรถออกมาเติมน้ำมันที่ข้างนอก เขาออกมาดูลาดเลาและเติมน้ำมันเพื่อหาช่องทางที่จะหลบหนี ก่อนที่รูดอฟจะเข้าไปมีปากเสียงกับพนักงานในร้านมินิมาร์ท เขาวางเงินจ่ายค่าน้ำมันด้วยมือที่เปื้อนเลือดทำให้พนักงานคนนั้นรีบต่อสายไปหาตำรวจทันทีที่เขาจากไป จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่โรงแรม คอลินได้เดินมาที่ห้องห้องหนึ่งที่มีหมายเลขหกหกหก เขาได้เคาะประตูบอกคนข้างในว่ามีแขกเข้ามาพักแล้ว ทางด้านของกินเขาก็ได้เดินไปตามทางเดินของโรงแรม เพื่อที่จะจัดการวางเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวเอาไว้ หากว่ามีคนแปลกหน้าหรือตำรวจบุกเข้ามาพวกเขาจะได้หนีได้ทัน จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ภายในห้อง มีหญิงสาวชุดดำที่ได้จับหญิงสาวชุดขาวมามัดเอาไว้ ก่อนที่เธอจะเริ่มพร่ำพรรณนาเกี่ยวกับความเป็นอมตะและพลังที่แข็งแกร่ง จากนั้นหญิงสาวชุดดำก็จัดการกัดคอของหญิงสาวชุดขาว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเธอก็คือแวมไพร์นั่นเอง จากนั้นแวมไพร์ตัวแม่ก็ได้เดินเข้ามาในห้อง หญิงสาวชุดดำจึงได้บอกกับแม่ว่าเธอกับน้องๆหิวแล้ว แวมไพร์ตัวแม่จึงได้บอกกับลูกว่า งานปาร์ตี้ของพวกเรากำลังจะเริ่ม โดยที่แวมไพร์สาวกลุ่มนี้เรียกตัวเองว่า The Girl ภาพได้ตัดมาที่กลุ่มโจรอีกครั้ง แพนเซอร์ที่ไม่มีอะไรจะคุยได้ถามกับคลินต์ว่าติดเซ็นเซอร์เป็นยังไงบ้าง แต่ทว่าคลินต์ก็ทำสีหน้าไม่พอใจและไม่ยอมตอบคำถามอะไรทั้งนั้น พวกเขาเป็นโจรที่ไม่รู้จักกันและมาร่วมมือกันเฉพาะกิจ เพราะฉะนั้นแล้วควรจะรู้จักข้อมูลของกันและกันให้น้อยที่สุดถึงจะดีที่สุด แต่แพนเซอร์ก็ยังไม่วายถามต่อไปว่าแล้วรูดอฟหายตัวไปไหน ทางด้านของรูดอฟที่เผลอหลับไปได้สติกลับคืนมาภายในรถ หลังจากได้ยินเสียงไซเรนของตำรวจที่แวะมาตรวจในปั๊มน้ำมันทำให้รูดอฟรีบสตาร์ทรถขับรถกลับโรงแรมทันที เหลือเวลาอีกหกชั่วโมงจนกว่าจะถึงตอนเช้า และการค้นหาของตำรวจก็จะยุติลง คริสต์มาสที่เป็นหัวหน้าโจรได้ออกมานั่งผิงไฟอยู่เงียบๆ เขาดื่มเหล้าไปด้วยก่อนที่แพนเซอร์จะเดินเข้ามาถามเขา คริสต์มาสได้ชมแพนเซอร์ว่าวันนี้เขาทำได้ดีมาก แพนเซอร์ก็เลยบอกว่าเขาอยากเป็นอย่างหัวหน้าโจรให้ได้ ซึ่งคริสต์มาสก็ตอบไปตามตรงว่านี่ไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้องมากนัก แพนเซอร์เองก็ยังเด็กและควรจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้ มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เดินเข้ามาภายในโรงแรมและตะโกนเรียกหาคอลิน คอลินจึงได้ออกไปทักทายเขาด้วยความเก้ๆกังๆ ซึ่งชายคนนี้ก็คือโทนี่คนรู้จักของคอลิน เขามักจะแวะเวียนมาที่โรงแรมแห่งนี้เสมอเพื่อหาสาวๆ ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่ๆแวมไพร์ตัวแม่ ก็ได้โผล่มาที่ด้านหลังของโทนี่และได้ทำความรู้จักกัน โทนี่รู้สึกถูกใจเธอเป็นอย่างมากที่ได้ถามคอลินว่าขายเท่าไหร่ คอลินจึงได้บอกโทนี่ว่านายจะจีบใครก็ได้แต่ไม่ใช่เธอคนนี้ แต่ทว่าโทนี่ก็ดื้อดึงพยายามจะตามตื้อเอาเธอให้ได้ คอลินจึงได้บอกปัดโทนี่ด้วยการบอกว่า เอาไว้นายกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ฉันจะแนะนำเธอให้นายรู้รู้จัก โทนี่จึงได้ยอมรับข้อเสนอนั้นแล้วเดินจากไป หลังจากนั้นคอลินก็เข้าไปขอโทษกับแวมไพร์ตัวแม่ ที่เพื่อนสนิทของเขาอย่างโทนี่มาพูดจาละลาบละล้วงเธอ แวมไพร์ตัวแม่จึงได้บอกคอลินว่า ถ้าวันพรุ่งนี้โทนี่กลับมาอีกเธอจะกินเขาซะ หลังจากนั้นแวมไพร์ตัวแม่ก็เดินเข้าไปหาหญิงสาวชุดขาวที่ถูกกัด ก่อนที่เธอจะจัดการกรีดเลือดให้หญิงสาวดื่ม ซึ่งเธอต้องการให้หญิงสาวชุดขาวกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวของเธอ ทางด้านของกลุ่มโจรแพนเซอร์กำลังมองดูกล้องวงจรปิด และรวมไปถึงเซ็นเซอร์ที่กินติดตั้งเอาไว้ เขาเห็นภาพบางอย่างที่ผิดปกติจึงได้เอาไปให้คริสต์มาสดู ซึ่งเป็นภาพที่คอลินกับโทนี่กำลังยืนคุยอยู่กับใครบางคน แต่กลับไม่ปรากฏคู่สนทนาของเขาอยู่ภายในกล้องวงจรปิด คริสต์มาสจึงได้เดินเข้าไปถามคอลินว่านายคุยอยู่กับใคร ซึ่งในตอนแรกคอลินก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบคำถาม จนคริสต์มาสต้องขู่เพื่อเค้นเอาคำตอบจากเขา คอลินจึงได้ยอมบอกคริสต์มาสว่ามีครอบครัวหญิงสาวอาศัยอยู่ภายในโรงแรม จากนั้นคริสต์มาสก็เลยถามว่าแล้วชายแปลกหน้าอีกคนคือใคร คอลินจึงได้ยอมบอกว่านั่นคือโทนี่ เขาเป็นลูกค้าประจำของที่นี่และมักจะแวะเวียนมา เพื่อหิ้วพวกสาวๆกลับไปนอนด้วยทุกครั้ง ทางด้านของสโนว์แมนได้ออกไปเดินเล่นด้านนอก เขาได้พบกับสองสาวแวมไพร์ที่กำลังเล่นน้ำอยู่ที่สระว่ายน้ำ ทั้งสองคนได้พูดจาชักชวนให้สโนว์แมนลงมาว่ายน้ำด้วยกัน แต่สโนว์แมนที่จีบสาวไม่เป็นจึงทำท่าทางเก้ๆกังๆก่อนที่เขาจะวิ่งหนีไป ฟากของคอลินเขาก็ได้ตัดสินใจจะโทรแจ้งตำรวจเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มโจร ถึงพวกเขาทุกคนจะต้องถูกตำรวจจับไป แต่ยังไงก็ต้องดีกว่าการกลายเป็นอาหารแวมไพร์อยู่แล้ว แต่ยังไม่ทันที่คอลินจะได้แจ้งตำรวจรูดอฟก็ขับรถกลับมาพอดี เขายืนจ้องหน้าคอลินจนทำให้คอลินหวาดกลัวตัดสินใจไม่แจ้งตำรวจแล้ว สโนว์แมนได้กลับไปแจ้งพรรคพวกว่าเขาเห็นสองสาวเล่นน้ำอยู่ที่สระว่ายน้ำ แพนเซอร์ก็เลยแย้งว่าเขาจับตาดูกล้องวงจรปิดตลอดเวลา จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครเดินผ่านตรงนั้นเลยแม้แต่คนเดียวคริสต์มาสที่รู้สึกไม่ชอบมาพากลจึงได้สั่งให้กินกลับไปกับสโนว์แมนเพื่อเช็คดูสิ่งที่สโนว์แมนพูดว่าเขาพูดจริงหรือเขาเมากันแน่แต่ทว่าสโนว์แมนก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าพวกเธอเป็นแค่สาวๆตัวเล็กๆไม่น่าจะมีอันตรายอะไรและไม่จำเป็นต้องเดินไปดูคริสต์มาสจึงได้สั่งให้แพนเซอร์ลองเช็คดูเซ็นเซอร์ว่ามันเปิดใช้งานแล้วหรือยังก่อนที่คริสต์มาสจะตัดสินใจออกไปดูลาดเลาบริเวณรอบๆเหลืออีกสี่ชั่วโมงก่อนจะถึงรุ่งเช้ารูดอฟได้ออกมายืนสูบบุหรี่รอคอยอยู่ด้านนอกจนกระทั่งเขาได้พบกับแวมไพร์ตัวแม่ที่เข้ามาทักทายเขาเธอเริ่มยั่วยวนรูดอฟและชักชวนเขาเข้าไปด้านในของโรงแรมถึงแม้ว่ารูดอฟจะต้องตาต้องใจเธอมากขนาดไหนแต่คริสต์มาสกำชับเขาอย่างหนักแน่นว่าให้คอยจับตาดูข้างนอกเอาไว้เผื่อตำรวจจะบุกเข้ามาแต่แวมไพร์ตัวแม่ก็ไม่ลดละความพยายามและพยายามจะยั่วรูดอฟมากขึ้นรูดอฟจึงได้ตวาดใส่เธอว่ากูไม่ได้เมาและเขาก็รู้ด้วยว่าหญิงสาวต้องการอะไรจากเขาแวมไพร์ตัวแม่ที่ถูกสบประมาทจึงได้กลายร่างเป็นแวมไพร์รูดอฟจึงได้รีบถามเธอว่าแกเป็นตัวอะไรกันแน่เขี้ยวของแวมไพร์ตัวแม่เริ่มงอกยาวออกมาจากนั้นเธอก็พุ่งกระโจนเข้าไปกัดคอของรูดอฟทันทีฟากของสโนว์แมนแพนเซอร์และกินได้ออกมาหาคอลินที่ด้านนอกเขาพยายามเรียกหาคอลินแต่ทว่าคอลินก็หายไปแพนเซอร์จึงได้ถือวิสาสะเข้าไปเช็คดูการเช็คอินของโรงแรมจนได้พบว่ามีครอบครัวของหญิงสาวเช็คอินอยู่ในห้องหกหกหกจริงๆด้วยแพนเซอร์ได้ค้นจนเจอกุญแจสำรองของห้องหกหกหกทั้งสามคนจึงได้ตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่ห้องนั้นทันทีทางด้านของคอลินเขาก็ได้เดินมาเจอแวมไพร์ตัวแม่ที่กำลังกัดกินเลือดของรูดอฟเขาดูไม่มีทีท่าว่าจะตกใจอะไรก่อนที่จะบอกแวมไพร์ตัวแม่ว่าแวมไพร์ตัวแม่ควรจะจัดการรูดอฟในที่ลับตาคุณสักหน่อยเพราะหากคนอื่นมาเห็นเข้าเดี๋ยวทุกคนจะหนีไปซะก่อนแต่ทว่าแวมไพร์ตัวแม่ก็ไม่สนใจและสั่งให้คอลินไปเฝ้าที่หน้าเคาน์เตอร์เอาไว้ในขณะที่แพนเซอร์ขอแยกตัวไปสำรวจห้องหกหกหกสโนว์แมนก็ได้พาตัวกินมาทำความรู้จักกับสองสาวที่ว่ายน้ำอยู่พวกเขาขอสองสาวเข้าไปแจมด้วยและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแพนเซอร์ที่แอบเข้ามาสำรวจภายในห้องหกหกหกและได้พบกับท่านบูชายัญจึงได้รีบโทรไปบอกกับคริสต์มาสทำให้คริสต์มาสรับรู้ได้ถึงความอันตรายจึงได้ชักปืนขึ้นมาขู่แพนเซอร์ได้จัดการเปิดไฟภายในห้องและได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกจับมัดอยู่กลางห้องเธอพยายามตะโกนบอกให้แพนเซอร์รีบหนีไปแต่ก็สายเกินไปซะแล้วมีแวมไพร์สาวอีกตัวได้พุ่งเข้ามาจับตัวแพนเซอร์เอาไว้หญิงสาวที่ถูกจับมัดจึงได้ตะโกนบอกแวมไพร์สาวว่าให้ปล่อยเขาไปซะแพนเซอร์ที่ได้โอกาสจึงได้ใช้ช้อนทองแทงเข้าไปที่ร่างของแวมไพร์สาวตัวนั้นไม่นานร่างของเธอก็แหลกสลายหายไปกับอากาศหญิงสาวที่ได้เห็นแบบนั้นก็เลยตกใจและถามแพนเซอร์ว่านายทำได้ยังไงแพนเซอร์ก็เลยบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันก่อนที่จะถามหญิงสาวว่านั่นคือตัวอะไรหญิงสาวจึงได้แนะนำตัวเองว่าเธอชื่อว่าเจนิสแพนเซอร์จึงเผลอบอกชื่อจริงเธอไปว่าเขาชื่อว่าเบลคฟากของคริสต์มาสที่เดินต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้พบกับศพของรูดอฟเขาจึงรีบติดต่อไปหากินทันทีโดยบอกว่าเกิดเรื่องแล้วทางด้านของสโนว์ที่กำลังเล่นน้ำอยู่กับสองสาวอย่างเพลิดเพลินเขาดำน้ำลงไปและตั้งใจจะจับพวกสาวๆกดน้ำแต่เมื่อสโนว์โผล่หน้าขึ้นมาพวกสาวๆกลับหายตัวไปแล้วพวกสาวๆหัวเราะเยาะใส่สโนว์ที่ถูกหลอกจึงทำให้สโนว์โกรธจัดมากทางด้านของกินที่วิ่งกลับมาเพื่อเตือนสโนว์ว่าเกิดอันตรายขึ้นแล้วเขากลับพบว่าสโนว์แมนนอนคว่ำหน้าตายอยู่ภายในน้ำเรียบร้อยแล้ว กินจึงได้วิ่งกลับไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆก่อนที่จะถามว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นคริสต์มาสกับแพนเซอร์ก็เลยบอกว่าเป็นฝีมือของแวมไพร์ซึ่งนั่นก็ทำให้กินแทบไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเองว่าจะเกิดเรื่องบ้าแบบนี้เกิดขึ้นแวมไพร์เนี่ยนะแวมไพร์มันมีแต่ในนิยายเท่านั้นทั้งสามคนได้ตัดสินใจหอบเงินทั้งหมดแล้วตั้งใจจะหนีไปจากโรงแรมส่วนพวกแวมไพร์กับคอลินก็ได้กลับมาที่ห้องหกหกหกและได้พบว่าลูกสาวคนเล็กของครอบครัวได้ตายไปแล้วแวมไพร์ตัวแม่ที่โกรธจัดมากจึงสั่งให้ลูกแวมไพร์ออกตามล่ากลุ่มโจรทุกคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ภายในโรงแรมกลุ่มโจรสามคนที่เดินมาปะทะเข้ากับแวมไพร์สาวตัวหนึ่งกรินนั้นจำหน้าเธอได้และรู้ว่าเธอเป็นคนฆ่าสโนว์แมนจนตายเขาจึงได้เดินตรงดิ่งเข้าไปจัดการกับเธอแต่ทว่าแวมไพร์สาวก็จับแขนของกินเอาไว้แน่นแล้วก็กระชากแขนจนกระดูกเคลื่อนทั้งสามคนจึงได้ช่วยกันพากินกลับเข้าห้องเจนิสได้บอกกับทุกคนว่าพวกเราไม่มีทางรอดไปจนถึงตอนเช้าได้เดี๋ยวอีกสักพักพวกมันก็จะบุกเข้ามาแล้วฆ่าพวกเราทุกคนทางเดียวที่พวกเราจะรอดไปจากที่นี่ได้คือต้องสู้พวกมันกลับไปบ้างเจนิสได้เปิดแผลที่ถูกกัดให้ทุกคนดูแล้วบอกว่าเธอถูกกัดแล้วซึ่งนั่นทำให้เธอในตอนนี้มีพลังเทียบเท่ากับพวกมันทุกตัวและเธอจะอาสาต่อสู้พาพวกเขาหนีไปเองคริสต์มาสที่ได้ยินว่าเจนิสถูกพวกแวมไพร์กัดแล้วเขาจึงได้ใช้ด้ามปืนกระแทกหน้าเจนิสจนเธอสลบไปเหลืออีกสองชั่วโมงก่อนที่จะถึงรุ่งเช้าเจนิสได้สติกลับคืนมาเธอถูกกลุ่มโจรจับตัวมามัดเอาไว้เพื่อป้องกันอันตรายเจนิสจึงได้พยายามบอกกับกลุ่มโจรว่าเธอช่วยพวกเขาได้และเธอไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันกับพวกแวมไพร์พวกนั้นคริสต์มาสเริ่มฟังเจนิสมากขึ้นแล้วถามเธอว่าจะจัดการกับพวกมันได้ยังไงเจนิสก็เลยบอกว่าแสงแดดและปักหมุดมันที่กลางหน้าอกเหลืออีกสองชั่วโมงจนกว่าจะถึงรุ่งเช้ากินได้ดันเอาระเบิดแสงออกมาจนทำให้ทุกคนตกใจว่าเขาไปปล้นธนาคารอีท่าไหนถึงได้พกระเบิดแสงไปด้วยกินได้เอาระเบิดแสงมาให้เจนิสถือเอาไว้ก่อนที่มันจะระเบิดคามือของเจนิสแต่ทว่าเจนิสก็ยังไม่ตายเธอได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเพราะเธอยังไม่ได้กลายร่างเป็นแวมไพร์เต็มตัวฟากของแวมไพร์ตัวแม่ที่ได้ยินเสียงระเบิดจึงได้มุ่งหน้ามาที่ห้องทันทีกินได้เสนอกับกลุ่มว่าให้ทิ้งเจนิสเอาไว้เพราะไม่รู้ว่าเธอจะมีอันตรายกับเราหรือเปล่าแต่ทว่าแพนเซอร์ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเธอพยายามจะช่วยพวกเราแต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองคนจะได้ตกลงกันได้แวมไพร์สาวสองตัวก็ได้พุ่งเข้ามาเล่นงานเขากินกับคริสต์มาสถูกพวกเธอกัดเข้าที่คออย่างจังก่อนที่กินจะคว้าระเบิดแสงและดึงสลักมันออกได้สำเร็จแพนเซอร์ที่เห็นแบบนั้นจึงได้คว้าผ้ามาคลุมตัวเจนนิสเอาไว้ส่วนแวมไพร์ทั้งสองตัวที่ถูกระเบิดแสงก็สลายหายไปกลางอากาศเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะถึงรุ่งเช้ามีแวมไพร์สาวตัวหนึ่งที่รอดตายจากแรงระเบิดมาได้ด้วยใบหน้าที่เละเทะเธอจึงได้กลับไปขอความช่วยเหลือจากแวมไพร์ตัวแม่ฟากของคริสต์มาสที่ถูกกัดเข้าที่คอจนเลือดไหลทะลักออกมาไม่ยอมหยุดเขาจึงได้บอกให้แพนเซอร์รีบหนีไปไม่ต้องเป็นห่วงเขาแต่แพนเซอร์ก็ไม่ยอมไปและพยายามจะช่วยชีวิตคริสต์มาสเอาไว้คริสต์มาสจึงได้บอกแพนเซอร์ว่าเขารู้ตัวดีว่าเขาไม่รอดแล้วก่อนที่คริสต์มาสจะยื่นกุญแจรถให้กับแพนเซอร์แล้วบอกให้แพนเซอร์ขับรถพาเจนนิสหนีไปด้วยแพนเซอร์จึงตัดใจและยอมทำตามคำสั่งของคริสต์มาสคริสต์มาสได้มานอนขวางประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้พวกแวมไพร์ตามตัวแพนเซอร์ไป แวมไพร์สาวที่ย้อนกลับมาและได้พบกับคริสต์มาสที่ใกล้ตาย แต่ก็ยังใช้ร่างกายของตัวเองมาบังประตูเอาไว้ เธอจึงได้หัวเราะเยาะใส่คริสต์มาสและบอกว่าแกแน่มากหรือไง คริสต์มาสจึงได้หัวเราะกลับมาโดยที่ในมือของเขากำระเบิดมือเอาไว้ เขาได้ปล่อยสลักจนทำให้ระเบิดมือทำงาน จนทำให้คริสต์มาสกับแวมไพร์สาวระเบิดหายไปพร้อมกัน ฟากของแพนเซอร์กับเจนนิสก็พยายามจะหนีเอาชีวิตรอดออกไปจากโรงแรม แต่ทว่าพวกเขาก็ถูกแวมไพร์ตัวแม่มาดักหน้าเอาไว้ แพนเซอร์พยายามจะชักอาวุธขึ้นมาขู่แวมไพร์ตัวแม่ แต่เขากลับถูกเธอเล่นงานซะปางตาย แวมไพร์ตัวแม่ได้บอกกับเจนิสว่าฉันจะไม่ทำร้ายเธอ ต่อจากนี้เธอจะต้องมาเป็นครอบครัวของฉัน เจนิสจึงรีบเข้าไปดูอาการของแพนเซอร์ แพนเซอร์ได้บอกกับเจนิสว่าถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไป เขาจะต้องถูกแม่แวมไพร์ฆ่าตายแน่ๆ แพนเซอร์จึงได้ขอร้องให้เจนิสกัดเขาช่วยเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นแวมไพร์ด้วย แต่ทว่าเจนิสก็ไม่อยากทำเพราะไม่อยากให้แพนเซอร์มีชีวิตที่ทุกข์ทรมานต่อไป เหลืออีกสามนาทีก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น เจนิสได้แกล้งร้องไห้ออกมาและบอกกับแวมไพร์ตัวแม่ว่าแพนเซอร์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วขาดใจตายไปแล้ว แวมไพร์ตัวแม่จึงเข้ามาปลอบใจเจนนิสแล้วบอกว่า เดี๋ยวเธอจะหาผู้ชายดีๆคนใหม่ให้กับเจนนิสเอง ซึ่งนั่นเป็นแผนการของเจนนิสที่ล่อให้แวมไพร์ตัวแม่เข้ามาใกล้ ก่อนที่แพนเซอร์จะหันหน้ามาพร้อมกับระเบิดแสง จากนั้นเขาก็ปามันเข้าไปใส่แวมไพร์ตัวแม่ ทันทีที่เกิดการระเบิดเกิดขึ้นร่างของแวมไพร์ตัวแม่ก็สูญสลายหายไป แม้แต่ตัวของเจนนิสเองก็ไม่รอดพ้นจากแรงระเบิดด้วย หลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างจบลงแพนเซอร์ก็ตัดสินใจขับรถกลับบ้าน แล้วตั้งใจจะกลับเนื้อกลับตัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทางด้านของคอลินที่รู้ว่าพวกโจรตายหมดแล้วและแวมไพร์ก็ถูกกำจัด เขาจึงได้เดินเข้าไปในห้องของโจรและได้พบกับเงินจำนวนมหาศาล คอลินตั้งใจจะหอบเงินพวกนั้นกลับไป แต่ทว่าเขาก็ได้พบกับรูดอฟที่กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วพุ่งเข้ามาเล่นงาน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังสยองขวัญแนวแวมไพร์ฟอร์มเล็ก ที่มีพล็อตเรื่องโคตรน่าสนใจ โดยรวมแล้วความสนุกของเรื่องก็ใช้ได้ แต่น่าเสียดายที่ตัวหนังทำไปไม่สุดสักทาง ตัวหนังมีองค์ประกอบทุกอย่างที่ต้องเรียกได้ว่าโคตรจะ perfect ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโจรพร้อมอาวุธครบมือ กลุ่มแวมไพร์สาวที่หิวโหยอยู่ภายในโรงแรม แต่กลับไม่มีฉากต่อสู้แบบเดือดๆเลยสักฉากเดียว ครั้นพอจะขายความเซ็กซี่ของพวกสาวๆแวมไพร์ก็ดันทำออกมาแบบเก๊กๆกังๆไม่ไปสุดสักทาง ไม่ได้เปลือยไม่มีเซ็กซี่ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่หากจะตัดเรื่องหยุ่มหยิมที่ผมพูดถึงมาเมื่อสักครู่นี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับแวมไพร์ที่สนุกมากพอ และไม่น่าจะเสียเวลาดูอย่างแน่นอนครับ เพียงแต่แค่ผมรู้สึกเสียดายว่ามันควรจะทำได้สนุกมากกว่านี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Silent Bite ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าบ๊าย